สอง นาทีตั้งค่า live Facebook แนวนอนผ่านโทรศัพท์มือถือโดยใช้ app Stream Labs ดาวน์โหลด app Streamlabs อนุญาตการทำงานของแอปทั้งหมด กดปุ่ม Go Live เลือก Account Settings เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดเลือก Custom จากนั้นให้เปิด Facebook ในเบราว์เซอร์เวอร์ชัน Desktop กดวิดีโอถ่ายทอดสด กดเริ่มถ่ายทอดสด ไปตรงที่แหล่งที่มาของวิดีโอเลือกซอฟต์แวร์ทีมไปที่การตั้งค่าขั้นสูง คัดลอก ยู อาร์ แอล ไปใส่ในช่อง ยู อาร์ แอล ของแอปคัดลอกที่คีย์ทีมไปใส่ในช่องซิงคีกด Go Live ในแอปจากนั้นเมื่อจอแสดงผลที่ Facebook ว่าขึ้นวิดีโอให้คุณตั้งชื่อไลฟ์สด